Terra ประกาศเผาเหรียญ UST สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ ในบรรยากาศที่ค่อนข้างตรึงเครียดแบบนี้นะครับ ใครที่ กำลังติดตามข่าวสาร Cryptocurrency อยู่นะ รวมถึงกำลังพอร์ตแดงๆอยู่นะฮะ สู้ๆนะครับผม แล้วก็ขอต้อนรับหน้าใหม่ทุกคนด้วยที่เข้ามาในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกปีจริงๆนะ วิกฤตการณ์ที่มันแบบร่วงดิ่งจนตกใจนะครับ แต่นี่แหละฮะคือสงครามจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะ ตลาดกำลังคัดสรรฮะ คัดสรรคนที่จะอยู่รอดในตลาดนั่นเองนะครับ วันนี้มาพูดถึงปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นตรงนี้เลย เกี่ยวกับเรื่องของ Terra เกี่ยวกับเรื่องของ UST นะ Luna นะครับ ว่าโอ้ยมันร่วงร่วงหนักมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เอ่อผมอัดคลิปเนี่ยก็คือช่วงช่วงเย็นนะของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ แต่ว่าคลิปเนี่ย on air สิบสาม นะครับ ก็เป็นช่วงที่ราคา Terra อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ กว่าๆดอลลาร์นะครับลงแบบลึกอะลึกลึกสุดใจจริงๆนะครับ มาเรามาดูกันฮะ Terra ประกาศเตรียมเผาเหรียญ UST ครับ ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้าน สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า UST ครับ คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานหมุนเวียนนะครับ ก็มาดูกันฮะว่าปัญหานี้มันจะผ่านไปได้อย่างไรนะหลังจากที่ Terra เนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากย่ำแย่อย่างหนักนะครับในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวันสองวันเนี่ยนะครับ จนทำให้มูลค่าของเหรียญเนี่ยหลุด peg นะฮะร่วงลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ราวๆ ศูนย์จุดสองสอง ดอลลาร์ต่อเหรียญนะ แล้วก็ล่าสุดนะทาง Terra เนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหว แล้วก็ได้ประกาศใช้แผนฟื้นฟูเพื่อตรึงมูลค่านะครับให้กับตัวเหรียญ UST แล้วนะครับ ก็สำหรับมาตรการฟื้นฟูมูลค่า peg นะครับของเหรียญ UST ที่ทาง Terra เนี่ยได้เปิดโหวตในชุมชนและมีคนเห็นด้วยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือข้อเสนอ Prop หนึ่งหนึ่งหกสี่ ครับที่เข้ามาช่วยเหลือ Base Pool จาก ห้าสิบ ล้านเป็น หนึ่งร้อย ล้าน เอส ดี อาร์ ปรับลด Pool Recover Block นะฮะจาก สามสิบหก เป็น สิบแปด ครับ ซึ่งจะช่วยขยาย Pool Size นะฮะในการมิ้นเหรียญ Luna จาก สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านเหรียญเป็น หนึ่งพัน โดยประมาณนะ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญนะครับ เพื่อเร่งอัตราการเผาเหรียญให้กับ UST ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยด้าน ที เอฟ แอล ก็ได้เสนอให้เผาเหรียญ UST บนเครือข่าย Cross Chain นะครับ ส่วนที่เหลืออีก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน UST เนี่ย ซึ่งเมื่อนำมารวมกับ หนึ่งพันสิบเจ็ด ล้าน สองแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้าน UST แล้วเนี่ยนะครับ ก็ตามข้อเสนอเผาเหรียญของ Community Pool แล้วก็จะเป็นการเผาเหรียญจำนวนทั้งสิ้นนะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้าน สองแสนสามหมื่นสามพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า UST นะครับ หรือคิดเป็นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดครับ ก็ยังไม่รู้ว่าวิธีการแก้ไขแบบเนี้ย นะ มันจะช่วยพยุงราคาให้มันกลับมาได้ไหมนะ เพราะตอนนี้ UST นี่มันไม่ใช่ stable coin แล้วล่ะ มัน มันเป็น altcoin ไปแล้ว แล้วมันก็ร่วงกราวเลย แล้วมันก็ส่งผลต่อกันฮะ ตอนนี้ Terra เอ้ย ตอนนี้อยู่ เอ่อ ตัว Luna ร่วงสุดๆ แต่ก็ไม่แน่ฮะ ถ้าเหรียญนี้มันยังไม่ตายนะ ถ้ามันไม่ได้แบบว่าจะ rug pull หรือมันจะหายไปไหนนะครับ อืม มันอาจเป็นช่วงเก็บของก็ได้สำหรับใครบางคนที่คิดว่า อ่ะ ซื้อๆไว้เหรอวะ นะ แล้วถ้าวันหนึ่งมันกลับไปสู่จุดเดิมได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนกว่าความมั่นใจจะกลับมาเนี่ยนะครับ ถึงวันนั้นมันอาจจะกลายเป็นเหรียญที่พลิกชีวิตใครบางคนก็ได้นะ ถ้าซื้อไว้มากพอนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะลงไปได้ศูนย์เพิ่มมาสักกี่ตัว แต่ว่าถ้าจะซื้อก็ซื้อกันอย่างมีสตินะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าอยากซื้อต้องวิเคราะห์ให้ดี เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงแน่นอน แล้วมันกำลังร่วงไปเรื่อยๆ คนที่ถืออยู่แล้ว แล้ว cut loss ไปแล้ว อ่ะ คุณรอดไปแล้ว อาจจะรอด เรียกว่ารอดก็ได้ หรืออาจจะเสียดายของของหายไป ไม่รู้แหละ แล้วแต่มุมมอง แต่คนที่ไม่ cut loss แล้วพอร์ตเหลือแทบจะแบบไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย มีแค่สองทางครับ หนึ่งคือทำใจฮะ ช่างมันฮะ ถ้าเงินนั้นเป็นเงินที่มันไม่ได้เดือดร้อน มันรอได้ก็ ก็รอไป เพราะ ถ้าขายมันก็คือสูญเสียไปหมดเลย แต่ถ้าไม่ขายมันยังเหลือความหวังบางอย่างอยู่ แต่ถ้า ถ้ามันคือเงินที่จำเป็นของคุณแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้วก็นั่นคือ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ มันไม่เหลืออะไรเลยในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรอได้เนาะ มาแล้วมันกลับมา เหมือนเดิมได้ เงินคุณก็กลับมา ไม่รู้สิ ทุกอย่าง เป็นไปได้หมดนะครับ อยู่ได้ด้วยความหวังจริงๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ กับคนที่ เอ่อ เคยแบบ โอ้โห เขาเรียกอะไรอ่ะ เคย เคย love love มากๆกับเหรียญลูน่านะครับ แล้วก็อยู่กับเหรียญนี้มา ตั้งแต่ต้นเนาะ เพราะว่าเหรียญนี้มันก็เคยแบบ โอ้โห ราคาสูงมากนะครับ อะไรเกิดขึ้นได้ครับ ในตลาด cryptocurrency ครับ เรายังมัวยังมัวแต่ห่วงแต่เหรียญนี้นะฮะ ยังมีเหรียญอื่นๆนะฮะ ที่ราคาร่วงเหมือนกันหนักมากด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวแว่วๆมานะฮะ ว่า บิตคอยน์ ก็ไม่แน่ฮะ อาจจะไปลงไป ทักทายแถวๆหมื่นเหรียญเลยก็เป็นไปได้นะครับ ก็ นานๆเนาะ มันจะย่อสักทีหนึ่ง <laughs> ก็ดูกันต่อไปว่ามัน มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบ คือลุงโฉลกเองก็เคยบอกว่ามันจะเกิดนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ แต่ แต่ว่าพอมันเกิดกระทันหันแบบนี้ก็ ไม่รู้สิทุกอย่างมันย่นระยะเวลามาไวมากๆนะฮะ อืม นะ สู้ๆกันต่อไปครับผม เราไม่รู้จะแนะนำอะไรนะครับ ผมจะพยายามเอาข่าวสารที่มันเป็นบวกๆ ให้ความรู้สึกดีๆ มานำเสนอก็แล้วกัน แต่ว่าวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่ามันกำลังเป็น เรื่องที่มันสดๆร้อนๆเลยอะแผลมันยังมันมันยังสดอยู่ก็ต้องพูดถึงแหละเนาะนะครับยังไงก็ฝากส่งต่อข่าวนี้เพื่อนๆด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของคุณแล้วก็ หลายคนที่ยังเป็นมือใหม่อยู่อาจจะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับกดไลค์กดแชร์ฮะเป็นกำลังใจ support ช่องนี้นะครับหรือคุณอาจจะกดปุ่มจอยก็ได้ครับนี่ฮะเราเห็นปุ่มจอยอยู่ใต้คลิปนี้และทุกคลิปในช่อง zacknowbody ครับคุณสามารถเลือก support แบบสายเปย์ฮะจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้นะช่วยแบบเป็นรายเดือนนะเติมค่าชานมให้ผมเป็นรายเดือนฮะ ก็เลือกเลยฮะจะเป็นแบบแฟน big fan นะ super exclusive fan ได้หมดครับสิทธิประโยชน์แตกต่างกันนะศึกษาดูได้เลยนะครับที่ปุ่มจอยนะครับคุณสามารถเเติมค่าชานมเป็นเงินบาทได้ผ่านทาง True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับหรือถ้าเกิดอยากจะ ช่วยเป็นเอ่อ ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี ก็ได้นะครับแต่ว่าขอเป็น บี ยู เอส ดี ก็ดีนะช่วงนี้ ยู เอส ดี ที ก็มีแว่วๆว่านะจะมีข่าวไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับผมก็จะมี wallet address อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ Copy แล้วก็สามารถโอนได้เลยนะครับก็ติดตามทุกคลิปฮะทุกสาระบันเทิงนะฮะจากช่องนี้ได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะคุณจะได้รับคำเตือนก่อนใครเมื่อมีคลิปใหม่เข้ามารับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปดีๆอย่างแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ แปดโมงครับกับ Cryptotalk สวัสดีครับ